Next, we have three three-minute rounds of Muay Thai, contestant one hundred forty-one pounds. Introducing first, fighting out of the blue corner, training Petsaman Gym.
เพชรสมานจิมครับ
Presenting Iran,
อิหร่าน
Majid Ratai
มาจิตรถไถเซดาลี
Dali. And introducing the opponent, fighting out of the red corner, training Silk Muay Thai,
เซลมวยไทยครับ
five hundred forty-six wins and five losses, ninety percent win rate.
ชนะสี่ หกแพ้ห้าโอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ win rate
Presenting
ประเทศไทยครับ เดชชวลิต ซิลมวยไทย ดูความสูงครับ ได้เปรียบแบบนี้ ระวังรถไถนะครับรถไถมัดหนัก เดชชวลิตกับมาจิต มาจิตนี่ไฟก่อนเจอพันพยัคฆ์เตะแขนห้อยมาแล้ว เดชชวลิตมาครั้งแรกครับ มาวันครั้งแรก ยังไม่ออกอาวุธกันครับ เดชชวลิตต่อยซ้ายขวา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระวังหมัด ระวังหมัดรถไถนะครับ รถไถเตะล่างไปเอา โถมมาทั้งตัวครับมาจิตเอาละครับแทงแทงเข่าแล้วครับแทงเข่าแล้วครับโอ้โหไถเป็นมวยปั้มเลยครับ กอดเอวแล้วไถครับสมฉายารถไถจริงๆเอาโดนซ้ายขวาเอาโดนเอียงลงไปแล้วครับหนึ่งนับครับมาจิตครับ หงายท้องไปก่อนครับแหม โอ้ตัวนี้หมัดดีซะด้วยครับ เดชชวลิตนี่หมัด คมด้วยถีบครับโอ้โห ถีบ รถไถหงายท้อง เตะหลุดครับเตะหลุดเตะไปเตะขวา ระวังอย่าไปแล้วอ้าวอ้าวโดนครับ โดนหมัดรถไถเหมือนกันครับ โดนหมัดขวารถไถหงายท้องเหมือนกัน เอาแล้วครับเอาแล้วครับ หมัดรถไถก็ไม่ธรรมดานะครับหมัดหนักอยู่ ดูครับใครอาการออกหนักกว่ากัน เอาเอาเอามีเอาเอาโดน เอาเดินเข้าไปต่อยเตะเอาระวังหมัดรถไถ อ่าฟันเหมาะบัดเคาะซ้ายรถไถนะครับ เอาลงครับโอ้โห เดชวลิตหมัดซ้ายคมมากครับ ลอดช่องต่อยเข้าคางมาจิตล่วงไป เอาครับ เดินเข้าไปต่อยนะครับ รีบร้อนครับรีบร้อนรีบร้อนครับรีบร้อนครับรีบร้อนครับเอายังไงต่อยขวาต่อยขวา เอาเอากระชากหัวถอดหัวเอา เอาครับรถเอา บอกครับ เอา โอ้พลิกไปพลิกมาครับ สุดท้ายครับ เดชชวลิตครับ ชนะ ที เค โอ มาจิตดารินีไป มาจิตเซดาลีไปครับ โอ้ ขนาดขนาดพันพยายังเอาไม่ลง เอาอีกโอเคโอเค ได้ได้ได้
Ladies and gentlemen, after two minutes and twelve seconds in the first round, your referee has called a stop to this contest. Your winner, by way of technical knockout.
เดชชวลิต อามิสมิสไม่ลุกครับ มิสไม่ลุก